นางฟ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่นางฟ้าสำรับนี้นะคะ จะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวความรักให้คุณได้ฟังกันบ้างนะคะ
เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้นะ ใบแรกของคุณนะคะเป็นไพ่หกดาบค่ะ ใบที่สองนะคะเป็นอัศวินถือดาบนะ ใบที่สามของคุณนะคะเป็นเด็กถือถ้วย ใบที่สี่เป็นสองไม้นะคะ ใบที่ห้าเป็นเด็กถือไม้นะคะ และ ใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่ The Emperor ค่ะ พลังงานของคนธาตุลม ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ ราศีที่เจาะจงนะคะมีเพียงแค่ราศีเมษราศีเดียวเท่านั้นนะคะ ดูจากพลังงานของคุณแล้วเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับว่าในณเวลานี้ตัวของคุณเองนะคะ มีความคิดที่จะ จัดการบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะ ที่มันเคยเป็นประเด็นและเป็นปัญหา ไม่ว่าสิ่งนั้นนะคะจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของสุขภาพ บางคนคิดเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะอ่าบางคนกลับมาดูแลรูปร่างนะคะของตัวเองในช่วงนี้นะคะ บางคนมีการเดินทางนะคะ มีการโยกย้าย มีการย้ายที่อยู่นะคะ เปลี่ยนที่ทำงานอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะตัดสินใจในการยุติความสัมพันธ์ หรือตัดสินใจในการหยุดการพูดการคุยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ว่านะคะพลังงานของคุณนะคะจะเป็นแบบไหนก็ตามแต่บีบอกได้เลยว่าตามพลังงานของไพ่ที่ออกมาตรงนี้นะคะ มันเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าในตอนนี้คุณมีความคิดที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ตอนนี้คุณมีพลังงานความคิดที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากกว่าแต่ก่อนที่เคยผ่านมานะคะ ที่ผ่านมาถามว่าคุณรักตัวเองไหม ก็รักนะ แต่คุณรักคนอื่นมากกว่าตัวเอง นะคะ แต่พอคุณผ่านเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ในชีวิตมาเยอะแยะมากมายนะคะ คุณก็เริ่มมีความรู้สึกแล้วว่า คุณไม่ควรที่จะรักคนอื่นมากกว่าตัวคุณตัวของคุณเองเลยนะคะ เพราะตอนนี้เหมือนคุณเองนะคะ อยู่ในหมวดของ The Emperor นะคะ ทำอะไรก็จะคิดให้ดีซะก่อน ตัดสินใจอะไรอะค่ะ ก็มักที่จะมองการไกลเอาไว้เสมอนะคะ คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ที่เข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ อ่า อันนี้คือนะคะ พลังงานหลักของคุณนะ แล้วเราไปดูกันนะคะว่าพี่นางฟ้านะคะ จะบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับความรักของคุณบ้างนะ อ่า ใบแรกนะคะ เราได้ไพ่ฮันนีมูนนะคะ อ่า ใบที่สองนะคะ พลังงานแห่งการเรียนรู้เนาะ พลังงานของการรู้จักนะคะ การเปิดใจนะคะ พลังงานแห่งการขอพรนะคะ อ่า ไม่รู้ว่ามีใครนะคะ ไปขอพรกับเรื่องราวของความรักมาหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้ขอนะคะ ก็อยากจะให้คุณนะคะ ได้ไปอธิษฐานขอพรนะคะ อ่า พลังงานของการเปิดใจอีกแล้วนะคะ แล้วก็มีพลังงานของการที่อาจจะเป็นคนที่เพื่อนแนะนำให้รู้จักนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัวนะคะ ที่แนะนำให้คุณน่ะรู้จักนะคะ กับความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ โอเค อ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เปิดครบเก้าใบแล้วนะคะ โอเค เราก็ได้ไพ่ Honeymoon เนาะ Getting to know each other นะคะ Stay optimistic นะคะ Keep an open mind เนาะ Let your friend help you นะคะ Passion Free yourself นะคะ Express your love แล้วก็ Unrequited love นะคะ พลังงานทั้งหมดที่ออกมาตรงนี้เนี่ย บีรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่พูดถึงความสัมพันธ์นะคะ ในณปัจจุบัน บีรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในณปัจจุบันของคุณน่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่สมหวังนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ผิดหวัง เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้คุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยล้านะคะ อย่างที่บีพูดไปในพลังงานหลักของคุณดูเหมือนกับว่าบางคนตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ ตัดสินใจในการพูดคุยนะคะ อืม ตัดสินใจนะคะ ที่จะไม่เดินต่อ เพราะรู้สึกว่าที่ผ่านมาตัวเองนะคะ ทำแบบเต็มที่แล้วจริงๆ พี่ไพ่นะคะ ก็เลยออกมาบอกกับเรื่องราวความรักว่า แม้ว่าความรักที่ผ่านมาของคุณจะยังไม่สมหวังนะคะ แต่ว่าในอนาคตของคุณนะคะ คุณจะมีความรักเข้ามานะคะ แบบด่วนๆ คุณจะมีความรักเข้ามาให้คุณได้หัวใจพองโตอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อนะคะมีคนคนนี้เข้ามา อยากจะให้คุณเปิดใจนะคะ เปิดใจเพื่อเรียนรู้กับเขาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ลองศึกษาดูใจนะคะ ลองมองกันให้ลึกลงไปนะคะ ในจิตใจของกันและกันที่ต้องการกันและกันนะคะ เราที่สำคัญเนาะอย่างที่บีพูดไปแล้วว่า คนคนนี้น่ะเขาอาจจะมาจากเพื่อนแนะนำให้รู้จักก็ได้ หรือคุณอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยเด็กเพื่อนสมัยเรียนนะคะ หรือเพื่อนในที่ทำงาน ล้วนแล้วแต่มีโอกาสนะคะที่จะเป็นคนเหล่านี้นะคะ เข้ามาในเส้นทางความรักของคุณ แต่ตอนนี้พลังงานของคุณนะคะอยู่ใน เอ่อ เรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอยู่ใน แอเรีย ที่คุณนะคะตั้งมาเป็นกำแพงเป็นพื้นที่ของตัวเองนะคะ เป็นจุดที่คุณมีความรู้สึกว่านี่แหละมันคือพื้นที่ปลอดภัยของคุณนะคะ คุณหลบอยู่ในเซฟโซนของตัวเองนะคะ คุณหลบอยู่ในสิ่งที่คุณน่ะตั้งเอาไว้นะคะว่า จุดนี้เป็นจุดที่คุณนั้นสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ ถ้าคุณไม่มั่นใจ ถ้าคุณไม่แน่ใจ คุณจะไม่ก้าวขาออกไปเลยนะคะ แต่ลึกๆแล้วคุณเองก็แอบอธิษฐานแอบขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณนะคะ ว่าให้ตัวเองนะคะได้เจอกับความรักที่แท้จริงสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย พี่นางฟ้าก็อยากจะบอกคุณว่าต่อให้ตอนนี้จะยังไม่สมหวัง แต่ในอนาคตนะคะคุณจะมีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้เจอกับความรักที่ดี มีโอกาสที่จะได้เจอกับความรักที่สมหวัง นะคะ แต่ขอเพียงแค่คุณนะคะจำเป็นจะต้องเปิดใจ เมื่อคุณเปิดใจอะค่ะ คุณเองก็จะได้พบนะคะ ความรักที่ดีแน่นอน แต่ตอนนี้คุณแค่รู้สึกว่า คุณน่าจะไม่มีแล้วแหละ ความรักน่ะ ในตอนนี้นะ แต่คุณเองอย่างที่พี่บอกไปเนาะว่าคุณก็ไม่เคยหมดหวัง นะคะ ก็มีการแอบขอพร แต่คุณเพียงแค่รู้สึกว่าเวลานี้ตอนนี้มันยังไม่ใช่จังหวะเวลาของความรักจริงๆ อยากจะรักตัวเองไปก่อน อยากจะดูแลตัวเองไปก่อนนะคะ อยากที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปในชีวิตของตัวเอง เพราะว่าทุกอย่างนะคะ มันยังดูแย่นะคะ ยังดูลำบาก ยังดูเหมือนกับว่าสับสนแล้วมันก็งงไปหมดเลยนะคะ ไม่รู้จะไปทางไหนก็ไม่อยากให้ตัวเองนะรีบร้อนมากจนเกินไป อยากจะให้ได้ความรักที่แท้จริงนะคะ คุณเองก็มีความรู้สึกว่า ก็จำเป็นต้องอดทนรอ นะคะ จำเป็นต้องอดทนรอ ทีนี้เมื่อคุณอดทนรอแล้วนะคะ พี่นางฟ้าก็บอกว่าเมื่อคุณอดทนรอจนคุณเองมีพลังงานชีวิตนะคะที่ดี มีพลังงานชีวิตที่พร้อมนะคะ ที่จะเดินต่อ คุณก็จะมีโอกาสในการได้เจอกับความรักที่ใช่นะคะ ยังไงคุณจะได้เจอกับคนที่จะเข้ามาแล้วก็อยู่ดูแลกันนะคะ นั่งเป็นเพื่อนกันนะคะ ในทุกๆฤดูนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยขอให้คุณจงมั่นใจถึงแม้ว่าตอนนี้ความรักของคุณนั้นจะยังไม่สมหวังก็ตามนะคะ แต่ในอนาคตอะมันมีโอกาสอยู่แล้วนะ อ่าแล้วมาดู วันเกิดวันที่นะคะแล้วก็ราศีเพิ่มเติมนะ คนที่เกิดวันที่ยี่สิบสี่นะคะราศีสิงห์ค่ะหรือคนที่เกิดวันที่ห้าคนที่เกิดวันที่ยี่สิบห้านะคะคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะหรือคนที่เกิดวันที่สิบเก้าแล้วก็คนที่เกิดวันที่ยี่สิบสองนะคะ เดี๋ยวบีเพิ่มให้นะคะบีถามไพ่เพิ่มให้ว่าแล้วความรักนะครั้งใหม่นะคะที่จะเข้ามานะคะที่จะเข้ามาเป็นรักที่ดีนะเขาอะนะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะนิสัยใจคอเขาเป็นแบบไหนเนาะอาจแถมให้ค่ะ อาจต้องโสดไปก่อนน่ะระยะใหญ่ๆเลยเหมือนกันนะโอเค อืม เราต้องการรักแท้ใช่ไหมรักแท้ก็มานะคะอ่ารักแท้ก็มาไพ่สองถ้วยขึ้นมาตรงนี้นะแต่เหมือนกับว่าเราอาจจำเป็นต้องโสดไปอีกประมาณสัก สองสาม เดือนนะคะอ่าหรืออาจจะต้องโสดไปอีกประมาณสักสิบห้าสัปดาห์ประมาณนี้นะคะคนที่จะเข้ามาแล้วเป็นรักที่ดีให้กับเราคือคนธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำก็มีนกรกฎพิจิกนะคะอ่าส่วนราศีที่ขึ้นมาเจาะจงเลยก็คือราศีมังกรนะคะถ้าถามว่าสีผิวจะเป็นยังไง ธาตุน้ำบีมองว่าสีผิวนางเป็นผิวสองสีนะคะอ๋อไม่ใช่ ขอโทษทีค่ะธาตุน้ำเป็นผิวขาวเหลืองนะคะแต่ก็แอบมีผิวสองสีขึ้นมานะคะจากไพ่เดวิลตรงนี้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผิวขาวเหลืองหรือว่าเป็นผิวสองสีนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บรู้สึกใช่รู้สึกดีรู้สึกชอบรู้สึกว่าคนนี้คุยแล้วถูกคอรู้สึกว่าคนนี้นะคะคุยแล้วรู้สึกสบายใจนะคะเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดนั่นแหละค่ะคนนี้แหละนะคะที่จะเป็นคนที่จะเข้ามาแล้วก็มอบความรักที่แท้จริงให้กับคุณ ยังไงก็ตามคุณจะได้เจอกับความรักที่แท้จริงนะคะแต่เพียงแค่ว่าบางครั้งอาจจำเป็นต้องรอจังหวะเวลาสักหน่อยนะ เพราะจังหวะเวลาที่ว่านี้นะคะบางทีอะเราก็ไม่สามารถที่จะเร่งได้นะคะอ่าเมื่อเราไม่เร่งเราจะเจอคนที่ดีแต่ถ้าเราเร่งเราจะเจอคนที่ไม่ดีทันทีนะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเขานะคะก็อาจจะมีเลขแปดสิบแปดเลขยี่สิบสี่เลขยี่สิบสองนะคะเลขสองเลขสามแล้วก็เลขสิบห้านะคะ อืมแต่บีบอกได้เลยว่าเขาจะเข้ามาเป็นความรักที่ดีจริงๆนะคะจะเป็นพลังงานของการดูแลกันไปนะคะยันแก่ยันเฒ่าเลยทีเดียวเนาะเพราะไพ่สองถ้วยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเป็นคู่ของกันและกันมานะคะใจที่แท้จริงส่งถึงกัน อืมคุณจะเจอกับความรักแบบนี้นะคะโอเคนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะสวัสดีค่ะ